สวัสดีค่ะ อาหารกล่องมาแล้วค่ะ วันนี้กิน แกงกะหรี่น่องไก่ค่ะ นึ่งหมูสับไข่เค็มค่ะ 午餐啊，朋友，食午餐啦，咖喱雞髀啊，鹹蛋肉餅，好味好味啊！一齊食飯啦，朋友。ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปวิดีโอของเป้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะชอบเนาะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ช่วยกดเป็นกำลังใจให้เป้าด้วยนะคะ กดแชร์ค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตามมาด้วย กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ กระดิ่งดำๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ กินข้าวกันนะคะ หิวค่ะ 一齊食飯啦，好味好味啊！咖喱雞髀，鹹蛋肉餅，แกงกะหรี่น่องไก่ค่ะ หมูสับนึ่งไข่เค็มค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ 唔該晒。 Thank you, my friend. Bye bye. See you again. Bye bye. 再見。下次見啦。